สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย คลังเตรียมเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลพฤศจิกายนนี้ จุลพันธ์ ยันรัฐบาลไม่มีความคิดขายหุ้นรัฐวิสาหกิจ เอาเงินมาใช้ในโครงการ แต่ขั้นแรกจะใช้การเกลี่ยวงเงินจากการจัดทำงบปี 2567 เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต เปิดเผยหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ประมาณเดือนพฤศจิกายน 2566 จะเริ่มเปิดลงทะเบียนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ส่วนประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการ คาดว่าจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้หลังจากนี้ ทั้งนี้โครงการรัฐที่ผ่านมา มีประชาชนยืนยันตัวตนมาแล้ว 40 ล้านคน ที่มีอยู่ในระบบฐานข้อมูลของรัฐ แต่ยังมีผู้ที่ยังไม่อยู่ในระบบฐานข้อมูลอีกประมาณ 10 ล้านคน ด้วยกฎหมายที่กำหนด ทั้งรัฐบาลยืนยันจะเติมเงินดิจิทัลให้ทุกคนที่มีสิทธิ์ครั้งเดียว 10,000 บาท โดยไม่มีการแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดแน่นอน แม้ที่ผ่านมาจะมีข้อเสนอให้เปลี่ยนเงื่อนไขแบ่งเป็นงวด เพราะเห็นว่าจะเกิดประโยชน์มากกว่า แต่ที่ผ่านมามีข้อเสนอให้แบ่งจ่ายเป็นงวดเข้ามาจริง สำหรับนโยบายการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จำเป็นต้องเปิดให้ลงทะเบียน แต่การลงทะเบียนในโครงการไม่เกี่ยวข้องกับการลดจำนวนโครงการ เพื่อไม่ให้โครงการต้องใช้เงินมากถึง 5.6 แสนล้านบาท ใช่หรือไม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า ไม่เกี่ยวกัน เนื่องจากเมื่อมีการเดินหน้าโครงการนี้แล้ว รัฐบาลก็ต้องหาแหล่งเงินมาเพื่อรองรับโครงการอยู่แล้ว โดยไม่ได้รอว่าจะมีจำนวนการลงทะเบียนจำนวนเท่าไหร่ ในการทำโครงการ โครงการนี้จะใช้งบประมาณเป็นหลัก เนื่องจากขณะนี้มีตัวเลือกให้กับรัฐบาลหลายทางเลือก แต่จะใช้ทางเลือกที่ดีที่สุด คือการเกลี่ยงงบประมาณและปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็น และขณะนี้เป็นช่วงการจัดทำพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ยืนยันว่ากระทรวงการคลังไม่มีแนวคิดที่จะขายหุ้นของรัฐวิสาหกิจ หรือลดสัดส่วนการถือหุ้นในรัฐวิสาหกิจลง โดยการขายหุ้นออก เพื่อนำเงินมาใช้ในโครงการนี้อย่างแน่นอน โดยเบื้องต้นทางเลือกแรกที่รัฐบาลจะใช้คือ การเกลี่ยงงบประมาณและปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็น อย่างไรก็ตาม หลังจากได้งบประมาณที่เป็นไขมันส่วนเกินแล้ว จะนำงบประมาณที่เหลือมาใช้ในการพัฒนา ลงทุนในโครงการต่างๆ ที่มีความจำเป็นและเกี่ยวเนื่องกับนโยบายของรัฐ ซึ่งสำนักงบประมาณก็จะไปดูในรายละเอียดว่ามีโครงการใดบ้างที่ไม่จำเป็น ขณะนี้เป็นช่วงการจัดทำพรบงบประมาณ รายจ่ายประจำปี 2567 อยู่ระหว่างการทำเรื่องเสนอของงบประมาณ ไปยังสำนักงบประมาณ ดังนั้นโครงการใดที่ไม่จำเป็น หรือเป็นไขมันส่วนเกิน ที่สามารถปรับลดได้หรือตัดได้ โดยนำงบประมาณที่เหลือมาใช้ในการพัฒนาลงทุนในโครงการต่างๆ ที่มีความจำเป็นและเกี่ยวเนื่องกับนโยบายของรัฐ ซึ่งสำนักงบประมาณก็จะไปดูในรายละเอียดว่ามีโครงการใดบ้างที่ไม่จำเป็น